ล่องใต้วันนี้กับวลัยลักษณ์สู่สังคมค่ะ วันนี้ดิฉันวิลาวันวิชัยดิษฐรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราค่ะ จะมาพูดคุยในเรื่องราวที่คิดได้ว่าหลายคนจะรู้สึกคุ้นเคยกับการใช้ภาษาไทยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าในเรื่องของเรียนหลักสูตรภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ดีอย่างไรนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรของเราวันนี้ค่ะ เป็น อาจารย์สาวสวยนะคะ มีดีกรีเป็นถึงรองเทพีนพมาศของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ด้วยนะคะ ขอแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับอาจารย์ทัดดาวรักมากค่ะ อาจารย์หลักสูตรภาษาไทยสำนักวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
นอกจากอาจารย์คนสวยแล้วยังมีน้องนักศึกษาที่น่ารักสองท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ แนะนำให้รู้จักกับน้องพิษณีพรหมนตรีค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่1นะคะ หรือว่าน้องฝ้ายค่ะ สวัสดีค่ะน้องฝ้าย แล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะ น้องทิติวุฒิสารพฤกษ์ค่ะ น้องสตางค์ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ต้อนรับทั้งสามท่านเข้าสู่รายการนะคะ วันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเราจะมาพูดคุยกันว่าเรียนภาษาไทยที่วลัยลักษณ์เนี่ยดีอย่างไรค่ะ คงต้องให้อาจารย์ทัดดาวเล่าให้ฟังก่อนว่าเอ๊ะหลักสูตรของเราค่ะมีจุดเด่นยังไงบ้างถึงจะต้องให้ทุกคนมาเรียนที่วลัยลักษณ์ค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับหลักสูตรภาษาไทยนะคะที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยถ้าแบ่งจุดเด่นเราน่าจะแบ่งได้เป็น3ด้านนะคะด้านแรกคือด้านการเรียนการสอนของเราค่ะด้านการเรียนการสอนเนี่ยนะคะเราจะเรียนภาษาไทยทั้ง3แขนงเลยค่ะนั่นก็คือหลักภาษาวรรณคดีวรรณกรรมแล้วก็คติชนวิทยาค่ะแล้วการเรียนของเราเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะของ active learning ก็คือมีกิจกรรมในชั้นเรียนไม่ใช่แค่การบรรยายเพียงอย่างเดียวค่ะยกตัวอย่างเช่นทางด้านหลักภาษานะคะในรายวิชาของการสอนภาษาไทยเราก็จะให้นักศึกษาเนี่ยทำสื่อการเรียนการสอนนะคะหรือว่าวิชาการใช้ภาษาไทยที่เราจะมีบทบาทสมมุติให้นักศึกษาเนี่ยเป็นนักข่าวหรือว่าเขียนข่าวด้วยตัวเองค่ะถัดมานะคะในด้านวรรณกรรมวรรณคดีเราอาจจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานวรรณคดีไทยมาเลยนะคะรวมไปถึงการวิพากษ์วิจารณ์วรรณกรรมปัจจุบันค่ะส่วนด้านคติชนวิทยาอันนี้สนุกมากเลยค่ะจะมีการลงพื้นที่ภาคสนามด้วยค่ะ
นี่คือหลักสูตรที่เราจะได้เรียนในหลักสูตรภาษาไทย
อันนี้เป็นแค่ด้านแรกนะคะกระบวนการเรียนการสอนส่วนด้านคุณภาพของอาจารย์จะเป็นจุดเด่นด้านที่2ของเราค่ะในหลักสูตรของเราเนี่ยนะคะอาจารย์ทุกท่านนะคะผ่านการอบรมมาตรฐานการสอนของประเทศอังกฤษนะคะหรือว่าที่เรียกว่า UKPSF ค่ะ แล้วอีกที่สำคัญนะคะยังมีอาจารย์2ท่านในหลักสูตรที่ได้รับรองมาตรฐานนี้แล้วในระดับ Fellowship ค่ะก็คือหัวหน้าสาขาหนุ่มหล่อของเรานะคะอาจารย์ธีรวัฒน์กล่าวเกี้ยงแล้วก็ดิฉันเองค่ะอาจารย์ทัดดาวรักมากค่ะ
อืม แสดงว่าเรื่องของความพร้อมของอาจารย์เนี่ยรับรองได้เลยว่ามีมาตรฐานแน่นอน
ใช่ค่ะ รับรองได้เลยมั่นใจได้เลยค่ะสำหรับผู้ปกครองนะคะที่จะส่งลูกหลานเข้ามาเรียนที่นี่นะคะคือมั่นใจได้เลยว่าอาจารย์ทุกคนเนี่ยผ่านคุณภาพการสอนนะคะคือสามารถสอนได้อย่างมืออาชีพแล้วก็สอนให้คิดวิเคราะห์นะคะไม่ใช่แค่สอนการท่องจำเพียงอย่างเดียวค่ะ
นี่ก็คือหลักสูตรของเราว่าเราเรียนรู้อะไรกันบ้างใช่ไหมคะอาจารย์ออฟทีนี้ต้องถามน้องฝ้ายกับน้องสตางค์บ้างว่าเอ๊ะ
ใช่ค่ะและ ค่ะ
ดูเป็นแบบว่าเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมคะเป็นเด็กไอทีแล้วทำไมถึงเลือกเรียนภาษาไทยต้องให้น้องฝ้ายก่อนดีกว่า
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกว่าตอนรู้ตัวเองตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตอนมัธยมเนี่ยนะคะจะมีการแข่งขันเหมือนกับวันสุนทรภู่ที่โรงเรียนนะคะแล้วก็จะมีครูตามหลักสูตรภาษาไทยนะคะก็ส่งไปแข่งภายในโรงเรียนนะคะก็จะได้รับรางวัลมาแทบจะเกือบทุกปีเลยก็ว่าได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกเขียนคัดลายมือหรือว่าเรียงความหรือว่าแต่งคำประพันธ์นะคะก็จะได้รางวัลมาค่ะแล้วก็เลยเลือกเรียนภาษาไทยเลยค่ะ
อืม อืม นี่ก็คือเป็น
เพราะว่า ใช่ค่ะ
เรื่องที่เราชอบตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยมใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ ใช่ค่ะชอบค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้หนุ่มหล่อเราบ้าง
อืม
มาดสุขุมลุ่มลึกเนี่ยค่ะดูว่าเออทำไมสตางค์ถึงมาเลือกเรียนภาษาไทยที่วลัยลักษณ์คะ
สำหรับผมครับผมคิดว่าภาษาไทยเป็นหลักพื้นฐานของทุกคนในประเทศไทยอะครับและผมก็อยากศึกษาเข้าไปอีกให้ลึกเข้าไปอีกแล้วก็เพื่อที่ได้สอนเด็กรุ่นหลังให้รู้ว่าภาษาไทยมีความเป็นมาอย่างไงและหลักวัฒนธรรมของภาษาไทยที่แท้จริงคืออะไรครับ
อืม
แล้วก็ผมมีครูที่โรงเรียนเก่าชื่อครูบุ๋มอะครับเป็นครูภาษาไทยที่ดีมากผมก็เลยเอาแบบอย่างของครูบุ๋มในการสอนภาษาผมอยากจะศึกษาให้เข้าใจลึกซึ้งถึงในภาษาไทยและเผยแพร่ครับ
อืม อืมมีไอดอลเป็นคุณครูภาษาไทยด้วยก็เลยอยากเรียนภาษาไทย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เสียงเพราะมากเลยอ่ะ
อืม ดูแล้วคือชอบภาษาไทยกันมากๆงานพูดอันนี้เจ้าแม่นักเขียนประกวดล่าสุดก็ได้เพิ่งได้รับรางวัลระดับจังหวัดมาค่ะตอนที่มาเรียนที่นี่นะคะประกวด
นี่คือ งานเขียนนี่งานพูดงาน ค่ะ อื
ใช่ค่ะที่
เรียงความ
ม
ผ่านมาใช่ค่ะ
แล้วก็นี่คือนักสุนทรพจน์มือเอกของภาษาไทยเลยหรือเปล่า
ถูกต้อง ยังไม่ได้มีโอกาสประกวดเนาะแต่ว่าเราจะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่สนับสนุนค่ะถ้าเกิดว่ามีการประกวดอะไร
ค่ะ อืม
เราก็จะส่งข่าวให้กับนักศึกษาทราบตามความถนัดของเขาค่ะยกตัวอย่างเช่นการเขียนเรียงความของกรมวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ฝ้ายเพิ่งได้รับรางวัลมาแล้วก็ ของสตางค์ก็จะมีการประกวดสุนทรพจน์ที่ให้เขาได้ฝึกซ้อมไปก่อนในระดับชั้นปีที่1ตอนนี้ค่ะ
อื ทั้งสองคนเป็นน้องปีหนึ่งหมดเลยใช่
น้องปีหนึ่งหมดเลย
ใช่ครับ
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาเรียนที่วลัยลักษณ์เนี่ยเราก็มาจากบ้านเนาะปกติก็จะมีพ่อแม่ดูแลมาเรียนที่วลัยลักษณ์มีใครดูแลเราหรือเปล่าแล้วก็บรรยากาศที่มหาลัยเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยค่ะ
ก็บรรยากาศของมหาลัยนะครับก็ดีมากครับสำหรับผมก็คุณครูก็ดูแล take care ทุกอย่างครับบางทีเราเป็นอะไรครูก็ทักมาหาว่านักเรียนโอเคไหมมีเรื่องจะปรึกษาครูไหมทุกอย่าง take care หมดครับแล้วก็การใช้ชีวิตก็สะดวกสบายมีรถไฟฟ้าไปได้ทุกที่มีสนามกีฬาให้เราออกกำลังกายและตอนจะมาเรียนนะครับผมหน้ามอก็มีสวนมอวลัยลักษณ์ให้เราวิ่งให้เราไปเดินเล่นให้เราชมวิวครับ
อืม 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 น้องฝ้ายอะค่ะอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างต่างจากบ้านไหม
ใช่ค่ะ อ่า ความรู้สึกนะคะก็ไม่ได้ต่างกันมากค่ะเพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะก็จะมีพ่อแม่ดูแลแต่ว่าพอมาอยู่ที่เนี่ยพออยู่หอในเนี่ยนะคะก็อยู่กับเพื่อนๆค่ะแล้วก็มีความสุขมากดูแลกันดีมากแล้วก็เวลาไปไหนก็ไปด้วยกันค่ะแล้วก็บรรยากาศในวลัยลักษณ์นะคะเริ่มตั้งแต่หน้ามอเลยค่ะมีตั้งแต่ศูนย์การแพทย์นะคะให้
อืม
พอเวลาไม่เจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็สามารถไปที่นั่นได้แล้วก็มีศูนย์บันด้วยค่ะไว้สำหรับใครที่อยากอ่านหนังสือหรือว่าต้องการความเงียบนะคะก็สามารถไปที่นั่นได้เหมือนกันค่ะโรงอาหารก็มีค่ะ
อืมแสดงว่าพร้อมทุกด้าน
อืม ครบเลย
คือปัจจัยสี่จนถึงปัจจัยที่ห้าครบ
ถูกต้อง มีโรงอาหารไม่พอมีตลาดนัดที่เด็กๆชอบไปเดินตลาดนัดด้วยค่ะ
อืม อาจารย์ออฟค่ะแล้วทีนี้ค่ะหลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะเราเรียนจบหลักสูตรภาษาไทยจบไปจะทำงานอะไรค่ะ
ทำงานอะไร อันนี้ก็เป็นคำถามของผู้ปกครองหรือว่าตัวเด็กๆเองใช่ไหมคะถ้าพิจารณาจากรายวิชาที่เราสอนเนี่ยนะคะก็เราก็จะเน้นเรื่องของมนุษยศาสตร์ผนวกไปกับทักษะทางด้านภาษาก็คือ
ค่ะ อืม
ฟังพูดอ่านเขียน เพราะฉะนั้นสายอาชีพของ นักศึกษาหลักสูตรภาษาไทยที่จบไปจากวลัยลักษณ์เนี่ยค่ะจะกว้างมาก
ค่ะ
เริ่มจากนะคะใครที่สนใจจะอยากเป็นครูเป็นอาจารย์ก็จะไปเรียนต่อปบัณฑิตก็สามารถทำอาชีพนั้นได้ตั้งแต่ครูประถมครูมัธยมเลยนะคะหรือว่าถ้าชอบทางวิชาการก็อาจจะอยากเป็นนักวิจัยวิจัยภาคสนามได้นะคะนักวิชาการก็ได้ทีนี้ถัดมาใครที่มีทักษะทางด้านการพูดพูดเก่งก็ไปเป็นนักประชาสัมพันธ์ดีเจหรือว่าพิธีกรก็ได้นะคะหรือว่าใครที่ชอบการเขียน
อืม ค่ะ
เนี่ยมี สุดศิษย์เก่านะคะรุ่นพี่ก็นะคะจะเป็นนักเขียนหลายคนเลยนักเขียนเรื่องสั้นนวนิยายหรือว่าแต่งกวีนิพนธ์เพราะว่าจริงๆพื้นฐานตั้งแต่ระดับที่เราเรียนนะคะเราได้ส่งเสริมให้เขาประกวดกวีนิพนธ์ประกวดเรื่องสั้นนวนิยายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะมีทักษะตรงนี้มากค่ะเขาก็สามารถไปประกอบอาชีพได้หลากหลายเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืมก็คือมีอาชีพที่หลากหลายมาก
ถูกต้องค่ะ
อาจารย์ขาสถิติของนักศึกษาเราที่เรียนจบในหลักสูตรภาษาไทยค่ะ
ค่ะ
มีงานทำคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
สัก 97%ค่ะ แต่ว่า 97 เนี่ยไม่ใช่ว่า
อืม
3%ไม่มีงานทำนะคะ 3%เนี่ยจะเป็นนักศึกษาบัณฑิตนะคะที่ไปเรียนต่อ
อืม
ทั้งระดับปริญญาโทแล้วก็ระดับปบัณฑิตเพื่อที่จะเอาใบประกอบมาเป็นครูข้าราชการครูค่ะ
อืม
แล้วก็ด้วยพื้นฐานที่เรามีสหกิจศึกษา
อืม
8 เดือนนะคะจะทำให้นักศึกษาเนี่ยมีโอกาสมีงานทำสูงมากถึงจริงๆก็100%เพราะว่าการที่เราไปสหกิจอะค่ะสถานประกอบการนั้นๆหรือว่าที่ที่เขาไปอะค่ะเขาก็จะ
ค่ะ
รับหรือว่าอยากได้มาทำงานต่อในทันทีเลยค่ะ
อืมหมายความว่าสถานกิจศึกษาก็คือการที่เด็กได้ออกไปปฏิบัติงานจริงกับสถานประกอบการใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
8 เดือนเลยเหรอคะ
8 เดือนค่ะ8 เดือนก็คือได้ทำงานเหมือนพนักงานจริงๆคนหนึ่งเลยแล้วแต่ว่าเขาชอบหรือว่าเขาถนัดงานด้านไหนที่เขาอยากไปทำค่ะเราก็ให้อิสระในการเลือกนะคะแต่ว่าให้นักศึกษาเลือกเองว่าเขาชอบทางด้านไหนแล้วก็มามีคุณครูคอยให้คำปรึกษาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วช่วงที่ น้องๆนักศึกษาไปสกิจ8เดือนนะคะระหว่างอาจารย์กับนักศึกษาเรามีการติดต่อสัมพันธ์หรือว่าดูแลกันยังไงบ้างเพราะว่าคิดว่า8เดือนเนี่ยเนาะเราก็ไม่ได้อยู่ในมหาลัยไม่ได้อยู่บ้านด้วยแต่ว่าไปอยู่ในที่ใหม่ที่เป็นที่ทำงานจริงๆค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ เรามีการติดตามที่เรียกว่าการนิเทศนะคะ
ค่ะ
สำหรับ 8 เดือนเนี่ยถึง 3 ครั้งเลย แต่ว่าไม่ใช่แค่ไปแล้วก็หาย ในช่วงต้นเนี่ยเราอาจจะมีการพูดคุยกับพี่เลี้ยงตลอดเวลา
ค่ะ
หมายความว่า
อืม
เราอาจจะคุยกับพี่เลี้ยงคุยกับน้องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook มีเราใกล้ชิดกันมาก เราแชทไลน์แชท Facebook กันตลอดเวลาได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะโทรไปหาโทรไปคุยก่อนก่อนที่เราจะเดินทางไปเยี่ยม
อืม
ณสถานประกอบการนั้นจริงๆค่ะก็คือติดตามกันตลอดไม่ให้หายไปไหนเลย
อืม ค่ะทีนี้ต้องถามน้องนักศึกษาบ้างว่าเอ๊ะสิ่งที่เราคิดว่าอยากเรียนภาษาไทยชอบงานเขียนชอบงานสุนทรพจน์อะไรอย่างงานพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่คิดไว้กับพอมาเรียนจริงๆในหลักสูตรภาษาไทยเนี่ยมันเป็นเหมือนที่เราคิดไหมหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม
อ่าสำหรับหนูนะคะคิดว่าคือมันดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยค่ะเหมือนกับตอนมัธยมเนี่ยนะคะคิดว่าการเรียนมหาลัยก็คงจะแบบเลคเชอร์แล้วก็นั่งฟังบรรยายปกติค่ะแต่พอได้มาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่ให้เราได้ร่วมทำกิจกรรมได้อย่างสนุกสนานค่ะเช่นเหมือนของอาจารย์ทัดดาวนะคะในคลาสของอาจารย์ทัดดาวก็จะมีการเหมือนกับเขียนข่าวพาดหัวข่าวแล้วก็มีการแสดงบทบาทสมมุติด้วยค่ะสนุกมากเลยค่ะ
อืมก็คือไม่ได้แค่แบบ เรียนแค่หลักภาษาไทยใช่ไหมคะมันก็จะมีเสริมในด้านต่างๆที่ครอบคลุม
ถูกต้องใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
น้องสตางค์เป็นไงบ้างที่เราอยากเอ้ยเห็นมีคุณครูแล้วที่เป็นไอดอลของเราใช่ไหมครูภาษาไทยพอเรามาเรียนแล้วมันเหมือนที่เราฝันไว้ไหมคะ
ใช่ครับ สำหรับผมมันได้เกินกว่าครับเพราะว่าผมเข้าใจมากขึ้นกับพื้นฐานปีหนึ่งนะครับเขาเรียนกับพื้นฐานภาษาไทยก็ยิ่งเข้าใจเข้าไปอีกในภาษาไทยที่เราเรียนมา แล้วก็ผมตอนแรกคิดว่าเรื่องเพื่อนอาจจะไม่ค่อยดีมากแต่ว่าพอมาเรียนเพื่อนคือสิ่งสำคัญเลยครับเพื่อนทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสรุ่นพี่ก็อยู่แบบเป็นครอบครัวคุณครูเหมือนพ่อแม่ที่คอยดูแล
อืม
ครับผม
อืมเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวใหม่ของเรา
ใช่
ใช่ครับ
อบอุ่นเลย
อบอุ่นเลยนะคะ
ใช่ในหลักสูตรจะใกล้ชิดกันมากนักศึกษาก็จะทักมาคุยกันตลอดค่ะ
อืม แสดงว่าระหว่างอาจารย์กับนักศึกษาไม่ได้มีช่องว่างเพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะในรั้วมหาลัยการที่เราจะไปหาอาจารย์เนี่ยมันดูเป็น
มันยาก
เรื่องยากใช่ไหมจริงๆแล้วยากไหมคะ
ใช่
ไม่เลยครับ
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่า
มัน ค่ะ
ค่ะมันกับอาจารย์ทุกคนนะคะเวลาหนูมีข้อสงสัยอะไรหนูก็สามารถทักไปคุยได้สบายเลยค่ะแล้วก็อาจารย์ก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากเลยค่ะ
อืม และทีนี้ค่ะอาจารย์ทัดดาวคะคงต้องถามเรื่องความพร้อมของหลักสูตรแล้วน้องๆยืนยันว่าเรียนแล้วสนุกมีคนดูแล บรรยากาศดีค่ะ
ค่ะ
ความพร้อมของหลักสูตรล่ะคะถ้าเกิดเราจะรับนักศึกษาเพิ่มเนี่ยตอนนี้หลักสูตรเรามีความพร้อมทางด้านหลักสูตรยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้นะคะหลักสูตรเราก็พร้อมรับนักศึกษานะคะน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะคะสำหรับ TCAS ในรอบที่2นี้นะคะก็จะรับแบบ2แบบคือแบบ
อืม
portfolio นะคะเกรดเฉลี่ย 2.5 ขึ้นไป ก็สามารถสมัครมาได้พร้อมกับแนบ portfolio มาหรือว่าแบบที่2จะใช้คะแนนส่วนกลางนะคะก็คือคะแนน O-NET นะคะคะแนน
ค่ะ
O-NET เนี่ยก็จะใช้ภาษาไทย50คะแนนสังคม30คะแนนแล้วก็ภาษาอังกฤษ30คะแนนค่ะแต่ว่าถ้าเป็น9วิชาสามัญจะต่างหน่อยก็คือภาษาอังกฤษจะใช้20คะแนนนะคะอันนี้ทั้ง TCAS 2แล้วก็ TCAS 3เลยเพราะว่าหลักสูตรเราเนี่ยจะพร้อมนะคะทั้งด้านการเรียนการสอนที่ได้พูดไปแล้วนะคะหรือว่าคุณภาพของอาจารย์อาจารย์เนี่ยก็จบมาทางด้านภาษาไทยโดยตรงอักษรศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะคะแล้วก็ด้านที่3คือกิจกรรมเสริมหลักสูตรพาน้องๆไปประกวดหรือว่าจะมีละครเวทีให้เขาได้โชว์ความสามารถ
ค่ะ อืม
กิจกรรมเพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับทุกๆคนมาเรียนค่ะผู้ปกครองมั่นใจได้เลยค่ะ
อืมค่ะอาจารย์ธดาคะทีนี้ค่ะเรายังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเหมือนเวลาเขาเรียนหลักสูตรภาษาไทยอาจารย์บอกว่ามีสามด้านหลักๆใช่ไหมคะแล้วเหมือนมีแต่ละด้านเนี่ยเขาเลือกเองไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เขาจะได้เรียนทั้งหมดเลยค่ะ เราจะเน้นเป็นสามมิตินี้ค่ะที่เรียนนะคะก็คือภาษาวรรณคดีวรรณกรรมแล้วก็คติชนวิทยาค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือจะมีรายวิชาที่ตอบมิติสามด้านเหล่านี้ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ต้องถามสองคนบ้างนักศึกษาของเราว่าเอ๊ะเราสนใจด้านไหนไหมเป็นพิเศษอะไรอย่างเนี้ยค่ะที่มีทั้งที่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะด้านภาษาด้านวรรณคดีแล้วก็ด้านคติชนวิทยา แล้ว
สำหรับหนูนะคะเอาจริงๆก็หนูชอบหมดเลยค่ะทั้ง3อย่างทั้งภาษาวรรณคดีแล้วก็คติชนนะคะแต่โดยลึกๆแล้วเนี่ยนะคะก็ชอบพวกวรรณกรรมค่ะวรรณกรรมวรรณคดีใช่ค่ะ
อืม อืมสตาร์คะ
สำหรับผมชอบด้านคติชนครับเพราะผมอยากจะศึกษาเกี่ยวกับด้านต่างๆของคนในพื้นที่ต่างๆครับ
อืม
อืม
ให้แบบรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับพื้นที่ของเขาครับ
อื คติชนนี่คือเราเรียนกับเรื่อง ท้องถิ่นเรื่องของภาษาวัฒนธรรมอ๋อ
ใช่ค่ะ วัฒนธรรม ค่ะเพราะว่าการเรียนภาษาไทยเราจะไม่ได้เรียนแค่กอเอ้ยกอไก่ใช่ไหมคะบางคนก็เข้าใจผิดแบบนั้น
ใช่ก็แบบว่า แม่กอกาแม่ฉันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตวัฒนธรรมอาหารการกินหรือว่าการแต่งกายของคนไทยเนี่ยก็ถือว่าอยู่ควรจะอยู่ในหลักสูตรภาษาไทยที่เราจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมวิถีชุมชนหรือว่าภูมิปัญญาประเพณีต่างๆค่ะก็จะเป็นทางด้านสายคติชนวิทยาเหมือนกันค่ะ
อืม อื มค่ะ
เราก็ต้องเรียนรู้ไปครอบคลุมทุกด้านของภาษาไทยเลยของไทยเลยดีกว่า
มัน ก็คือทุกอย่างที่เป็นไทยแบบนี้หรือเปล่าคะเราก็จะเรียนในทุกมิติไม่ใช่เฉพาะแค่ภาษา
ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
วัฒนธรรมประเพณี
ใช่
วิถีชีวิตทุกอย่างครอบคลุมหมด
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ทดาวคะเรามีกิจกรรมที่พาเด็กออกนอกพื้นที่ไหมเพราะปกติก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรียนภาษาไทยต้องเรียนอยู่แค่ในห้องหรือเปล่ามีกิจกรรมที่พาให้เด็กลงไปมีค่ายหรืออะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ มีกิจกรรมภาคสนามค่ะสำหรับปีรุ่นที่ผ่านๆมานะคะเราก็จะพาไปทัศนศึกษาที่ประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งในจะเป็นหมู่บ้านคนไทยที่อยู่ในมาเลเซียค่ะเราก็จะได้ไปดูเรียนรู้วิถีชีวิตว่าเอ๊ะมันแตกต่างจาก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คนไทยเราจริงๆไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วเขาก็จะได้ไปลงพื้นที่แล้วก็เก็บข้อมูลด้านต่างๆค่ะแล้วก็เอามาประมวลเป็นความรู้นำเสนอค่ะ
อืก็ถือว่านอกจากห้องแล้วยังมีข้างนอกเรียนห้องกว้างที่จะได้ไปเรียนรู้จริงใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ทีนี้ต้องถามน้องฝ้ายกับน้องสตางค์ว่าเอ๊ะเราถ้าเกิดเราเรียนจบไปแล้วมีอาชีพในฝันหรือเปล่าว่าจบไปแล้วอยากทำงานอะไรกัน
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ที่คิดไว้ตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน2อย่างก็ค่ะก็คืออย่างแรกนะคะก็คือศึกษาต่อค่ะแล้วก็อย่างที่สองก็คือไปเป็นครูหรือว่าอาจารย์ค่ะ
อื
อืม
คุณครูภาษาไทย
ใช่ค่ะ
น้องสตางค์คะ
สำหรับผมนะครับผมก็อยากเป็นอาจารย์เหมือนกันครับแต่ก็อีกอาชีพอย่างหนึ่งคือเป็นนักพูดครับ
อืม
ผมอยากจะเป็นนักพูดให้กำลังใจคนและแบบชี้แนวทางให้คนแบบไปในทางที่ดีอะครับ
อืม อืม
อืมใช่เพราะอาชีพนี้น่าสนใจมากพูดสร้างแรงบันดาลใจใช่ไหมคะที่
อืม ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ อาจจะไปเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ที่มีทักษะเก่งด้านการพูดอยู่แล้วแล้วก็นำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจ
มีเนี่ย อ่า อืม ก็สามารถเป็นอาชีพอิสระก็ได้ใช่ไหมคะจบไปแล้วจะเป็นดูเป็นเจ้าของตัวเองงานตัวเองหรือว่าจะในองค์กรรัฐเอกชนก็ได้หมด
ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราสอนให้เขาวิเคราะห์อะค่ะพอเขาวิเคราะห์เข้าใจความเป็นมนุษย์
อืม
รู้ละว่าโอเคถ้ามาอย่างเงี้ยเป็นมนุษย์เป็นคนแบบเนี้ยค่ะจะต้องมีวิธีการรับมือหรือว่าการประสานอย่างไรบ้างโดยใช้ทักษะทางด้านภาษาที่เขาได้เรียนมาแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนปีสี่ก่อนที่จะไปสหกิจนะคะเขาก็จะได้ทำสารานิพนธ์หรือว่าวิจัยค่ะคนละหนึ่งเล่มซึ่งวิจัยเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะที่จะสามารถรวมองค์ความรู้หลายๆด้านตั้งแต่ชั้นปีที่1จนมาถึงชั้นปี4ตามแนวที่เขาถนัดอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ฝ้ายบอกว่าฝ้ายชอบวรรณคดีวรรณกรรมฝ้ายก็อาจจะอยากทำวิจัยทางด้านนี้ส่วนสตางค์ชอบ
อืม
การทำวิจัยเกี่ยวกับคติชนวิทยาสตางค์ก็อาจจะไปลงพื้นที่ภาคสนามเพื่อเก็บข้อมูลก็ได้ค่ะ ก็ประมวลมาเป็นสารานิพนธ์หนึ่งเล่มแล้วถ้าใครอยากจะไปเรียนต่อนะคะการที่เราได้ทำวิจัยตั้งแต่ปริญญาตรีเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานที่เราจะสามารถเอาไปต่อยอดตอนปริญญาโทหรือปริญญาเอกได้เลย
อืม อืมแสดงว่านอกจากที่เราจะเรียนเรื่องของหลักสูตรตามแผนแล้ว
ค่ะ
เด็กๆก็จะได้ลงมือทำเป็นวิทยานิพนธ์หนึ่งเล่มใช่ไหมคะ
สารานิพนธ์นะคะสารานิพนธ์หนึ่งเล่มใช่ค่ะ
สารานิพนธ์หนึ่งเล่ม อืมก็คือได้ฝึกเลยวิธีการลง
มีกระบวนการมีการทบทวนวรรณกรรมอย่างไรการเก็บข้อมูลทำอย่างไรการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาแบบนี้เป็นอย่างไรแล้วก็นำเสนอค่ะ
ค่ะ อืมก็ถือว่าเป็นการปูพื้นฐานที่สำหรับจะไปเรียนต่อหรือว่าจะไปประกอบอาชีพได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะพาไปเวทีสัมมนาระดับมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อนำไปเพื่อพาไปเสนอผลงานค่ะ
อืมค่ะทีนี้ค่ะคงจะต้องให้อาจารย์แล้วก็น้องทั้งสองคนเล่าให้ฟังว่าถ้าจะมาเรียนหลักสูตรภาษาไทยที่วลัยลักษณ์จะต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างเอาน้องนักศึกษาก่อนดีกว่าว่า ตอนที่ตัดสินใจแล้วว่าอยากเรียนเอกภาษาไทยเนี่ยค่ะเรามีความพร้อมเตรียมตัวยังไงติวหนังสือยังไงหรือว่าไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ไหนค่ะ
สำหรับผมนะครับก็มุ่งเน้นเรื่องภาษาไทยครับอ่านมุ่งเน้นไปเลยครับแล้วก็ส่วนพื้นฐานก็ที่นี่ก็จะปูพื้นฐานให้อีกรอบหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็จะค่อยศึกษาเป็นระดับชั้นปีไปครับผม
สำหรับหนูก็เช่นเดียวกับของสตังค์นะคะ เพราะว่า ก่อนที่จะเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ พอรู้ตัวว่าเราติดแล้วนะคะ เราก็เลยศึกษาเพิ่มขึ้นค่ะ จากที่ว่าจบม.6 แล้วนะคะ ก็ปูพื้นฐานสำหรับก่อนขึ้นมหาลัยค่ะ แล้วก็พอมาเรียนจริงๆเนี่ยนะคะ อาจารย์ที่นี่ก็ปูพื้นฐานให้อีกทีหนึ่งค่ะทำให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อืมอาจารย์ออฟค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่รักภาษาไทยชอบภาษาไทยนะคะหรือว่าไม่ต้องรักภาษาไทยมากแต่รักครูภาษาไทยนะคะ <laughs> ก็ยินดีต้อนรับนะคะเกรดเฉลี่ย5ภาคการศึกษาขึ้นไปเนี่ย 2.50 ขึ้นไปค่ะแล้วก็มีผลงานอาจจะประกวดต่างๆทางด้านทักษะภาษาไทยหรือว่า จิตอาสากิจกรรมในโรงเรียนก็รวบรวมมาเป็น portfolio เรายินดีต้อนรับเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเอ๊ะเราไม่ได้เก่งภาษาไทยมากมายที่นี่พร้อมจะปูพื้นฐานอย่างที่น้องๆบอกค่ะยินดีมากค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมฟังอยู่ค่ะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วมันนอกเหนือจากที่เราคุยกันในวันนี้ค่ะมีช่องทางอะไรให้ไปสืบค้นข้อมูลว่าหลักสูตรภาษาไทยที่วลัยลักษณ์มีอะไรยังไงไปดูข้อมูลได้จากที่ไหนบ้างคะ
ได้ค่ะ ได้ ค่ะ สำหรับ คนที่สนใจนะคะก็สามารถกดไลค์หรือว่าทักมาถามในเพจเอกไทยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะจะมีพี่แอดมินตอบอยู่ 24 ชั่วโมงเลยนะคะหรือว่าจะเป็นเพจสมัครเรียนมวลัยลักษณ์ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดอยากจะติดตามช่องทางอื่นๆของเอกภาษาไทยนะคะเราก็จะมี YouTube ใน YouTube เนี่ยก็จะมีวิดีโอที่รวบรวมประชาสัมพันธ์แล้วก็ ทุกด้านของเอกภาษาไทยอยู่นะคะ ชื่อช่องว่าเอกไทยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เหมือนกับชื่อ Facebook ค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าน้องๆนะคะชอบเล่น IG ชอบเล่น Instagram หรือว่าชอบเล่น
อ้าวมีครบทุกอย่าง
TikTok นะคะ ก็ search ภาษาอังกฤษเลยว่าไทยวลัยลักษณ์ค่ะ
หมายถึงว่าครอบคลุมทุกสื่อโซเชียล
ใช่ค่ะเราขยายกว้างทุกพื้นที่ค่ะ
ใช่ไหมคะ TikTok ก็มีก็จะเห็นอาจารย์ทัดดาว
TikTok ก็มีเกาะกลุ่มวัยรุ่นอาจจะเต้นอยู่กับน้องๆเนี่ยแหละค่ะ
โยกย้ายอยู่ด้วย
ใน TikTok ไปติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคงต้องให้น้องๆเล่าถึงความประทับใจของการเรียนเอกภาษาไทยที่วลัยลักษณ์ค่ะเอาน้องสตางค์ก่อนบ้างค่ะ
สำหรับผมนะครับก็อย่างแรกที่ผมพูดไปก็คือครอบครัว ครอบครัวของวลักษณ์เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
อืม
และเข้าถึงทุกคนได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องมีใครต้องถือตัวเข้ามา เราทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคน
อืม
และเราอยู่อย่างเป็นกันเอง ไม่ว่าครูหรือจะเป็นอาจารย์ทุกคนล้วนแล้วดูแลเราได้ดีครับผม
ก็คือประทับใจความเป็นครอบครัวอบอุ่น
ประทับใจความเป็นครอบครัว
ครับผม
ค่ะ
สตางค์ค่ะ
ฝ้าย
ได้
เอาน้องฝ้ายโทษทีค่ะน้องฝ้าย
ค่ะสำหรับความประทับใจของหนูนะคะก็คืออย่างแรกเลยค่ะก็คือสื่อการเรียนการสอนนะคะบอกเลยเลยว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่มีสื่อการเรียนการสอนที่ทำให้เราได้ พูดคุยกันสะดวกมากขึ้นค่ะมีโปรเจคเตอร์หรือถ้าสมมติว่านักเรียนเยอะเกินไปเนี่ยค่ะก็สามารถแบ่งเป็น2ห้องได้แล้วก็เข้าโปรแกรม Zoom ค่ะแล้วก็พูดคุยกันได้ค่ะต่อมาก็จะเป็นเรื่องเพื่อนนะคะเพื่อนเนี่ยนะคะก็ประทับใจมากค่ะเพื่อนที่นี่ รักแล้วก็กลมเกลียวกันมากค่ะแล้วก็เหมือนกับครอบครัวสำหรับอาจารย์นะคะก็คือ อาจารย์ให้ความดูแลสำหรับนักเรียนได้ดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะตอนส่วนสุดท้ายของอาจารย์ทัดดาวค่ะคงต้องฝากเรื่องของความเชื่อมั่นมั่นใจกับเด็กๆนักศึกษาที่อยากจะเรียนต่อที่นี่รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะที่สนใจในการเรียนภาษาไทยนะคะเลือกเรียนที่วลัยลักษณ์ค่ะไม่ต้องมองที่ไหนไกลบรรยากาศโดยรอบมหาวิทยาลัยสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะรวมถึงบรรยากาศอากาศไม่มีมลพิษแน่นอนนะคะถ้ามีความเคร่งเครียดขับรถไปสักนิดก็เป็นทะเลแล้วล่ะค่ะลงเรือไปเกาะสมุยก็ได้แต่นอกเหนือไปกว่านั้นนะคะคือเรื่องของวิชาการในหลักสูตรภาษาไทยพร้อมที่จะให้ทุกคนนะคะได้มาหาความรู้แน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการวลัยลักษณ์สู่สังคมนะคะต้องกราบขอบคุณผู้ร่วมรายการของเราทั้ง3ท่านค่ะท่านแรกอาจารย์ทัดดาวรักมากนะคะน้องฝ้ายนะคะพิษินีพรหมมนตรีค่ะนักศึกษาชั้นปีที่1แล้วก็น้องจิตติพงศ์สารพฤกษ์นะคะน้องสตางค์นะคะต้องขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการของพวกเราได้อีกครั้งนะคะในรายการวลัยลักษณ์สู่สังคมนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานของพวกเราคงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ